สวัสดีค่ะทุกๆคนโบ๊ทไปฟังมานะคะ เรื่องผู้หญิงหาสามีฝรั่งเนี่ยนะ ฟังแล้วหลายอย่างเลยนะ ขอถอนหายใจแบบเฮือกใหญ่ๆเลย <laughs> แล้วก็นึกถึงความคิดของผู้หญิงที่คิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดแล้วก็คิด ทำความเข้าใจอยู่ว่าก็เขาไม่รู้อะเนาะไม่รู้แล้วก็ยังไม่ฟังคนอื่นไม่หาข้อมูลแบบนี้ <laughs> ก็ไม่มีใครช่วยได้นะใครที่ไม่รู้แล้วฟังและหาข้อมูลแล้วคิดแบบนี้เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาตัวรอดปลอดภัยจากสแกมเมอร์จากผู้ชายที่เห็นแก่ตัวจากผู้ชายที่ไม่ได้คิดจะมีความสัมพันธ์ใดๆกับผู้หญิงอย่างคุณหรือคุณที่ติดต่อนี่แหละนะฝรั่งบอกว่าไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินไปหาออกเงินให้หน่อยแบบนี้นะเอาทิ้งไปเลยทิ้ง <laughs> ฝรั่งที่บอกว่าฉันรักเธอฉันชอบเธอฉันอยากจะไปหาเธอซะเหลือเกินพูดแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกล่วงเลยเวลามาเนิ่นนานก็ยังไม่เคยที่จะไปหาสักทีแบบเนี้ยทิ้งให้ไวเลยนะคุณฝรั่งที่บอกว่าฉันรักเธอฉันไปหาเธอไม่ได้เธอมาหาฉันหน่อยสิฉันจะออกเงินให้แบบนี้พิจารณาไว้ก็ได้เขาออกเงินให้แล้วเราไปหาเขาแล้วเราต้องคิดต่ออีกว่าไปแล้วเนี่ยฉันกับเขาจะยังไงอะไปแล้วเขาจะรักฉันแล้วเขาก็จะแต่งงานกับฉันไหมหรือแค่ไปแล้วฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานอะแต่ฉันอยากไปดูถ้าเขาขอฉันแต่งงานเลยล่ะฉันจะตกลงเลยทันทีไหมอันนี้กรณีที่เราคิดและเราพิจารณานานๆนะเพราะหลายคนที่โบ๊ทอะฟังมานะสามี <laughs> ที่ได้มารวดเร็วทันใจอยู่กันได้แป๊บๆอยู่กันแบบไม่มีความสุขเยอะแยะเลยนะใครที่มีความสุขที่ได้กรณีแป๊บๆอันนี้ก็ดีไปนะหลายคนที่ฟังมาคือเขาได้สามีในช่วงเวลาแป๊บๆแล้วเขาไม่มีความสุขไงคุณคิดเยอะๆคุณหาสามีฝรั่งเพราะเหตุผลคุณอยากมีผู้ชายฝรั่งเนี่ยเป็นสามีแล้วดูแลตัวเองไงดูแลตัวเราเนี่ย แล้วคุณจะเลือกผู้ชายที่ฉันอยากไปหาเธออะแต่ฉันไม่มีเงินเธอส่งเงินให้ฉันหน่อยซิแบบนี้เหรอ <laughs> ฉันอยากไปหาเธอฉันรักเธอพูดจนแล้วจนรอดจนแล้วจนรอดผ่านไปเนิ่นนานเป็นปี2ปีก็ยังไม่มีวี่แววแล้วแบบเนี้ยปลายทางอยู่ตรงไหนฉันส่งเงินให้เธอไปหานะไปเสร็จปุ๊บฉันไม่มีเงินแต่งงานกับเธอเพราะว่าเงินอ่ะฉันให้เธอซื้อเครื่องบินแล้วไงอ่ะแล้วไงต่ออนาคตมองเห็นไหมว่าจะมีความสุขผู้ชายคนนี้จะดูแลเราได้ไหมอันนี้มองถึงเรื่องตัวเงินก่อนนะเอา ง่ายๆเลยอะผู้ชายอีกแบบหนึ่งคือข้ออ้าง เพราะว่าเขาไม่ได้อยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อไง ถึงแม้อย่างบางคนที่มีวีซ่าคู่หมั้นของอเมริกาอย่างเงี้ยเพราะไม่รู้ประเทศอื่นนะ ผู้ชายออกเงินทำเรื่องคู่หมั้นให้ไปหาแล้วล่ะ พอไปถึงแล้วเนี่ยก็พูดนั่นนี่นู่นที่เป็นข้ออ้างจะไม่ทำเรื่องแต่งงานเพื่อให้คุณอยู่ต่อ แบบนี้คิดเอาไว้ประการแรกเลย เขาไม่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อกับคุณหรือเปล่าไง คุณอย่าคิดเข้าข้างผู้ชาย คุณคิดถึงตัวเองก่อน เราไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ ในกรณีของแต่ละคนคุณต้องพิจารณาด้วยตัวเองให้ได้นะ คนที่เขามาพูดถึงข้อมูลต่างๆ รวมทั้งโบด้วยเนี่ยก็พูดเป็นข้อมูลกลางๆไว้นะคะ ใครที่หลงระเริงว่าผู้ชายรักฉัน เขาอยากมาหาฉัน แล้วเขาก็พูดว่าฉันต้องควักเงินเองเนี่ย คุณคิดเอาผู้ชายที่เขาให้คุณควักเงินเอง เพื่อที่จะไปหาเขาเพื่อที่จะทำจัดการเรื่องราวเรื่องอะไรก็ได้ ที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย อนาคตข้างหน้าระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>